แถวนี้
โอ้ยสวยมากเลยนี่
สวย
โอ้ยสวยนะ
ไอติมสอง
สวยสวย
สวยไหม
ผู้หญิงสวยมาก
เออ เป็นคนที่สวย
ใส่เครื่องไหมพี่ข้าวเหนียวลูกชิ้นไหม
ข้าวเหนียวหรือลูกชิ้นใส่ไปเลย
จ้าไอติม
เออ เอาไอติมอะไร เอาอะไร เอาทำไมไม่เอา เอาเลยใส่ไปเลย วานิลาสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต
สามอัน ฮะ